เปิดว่าเท่าไหร่ก็กำไร เอ้ย เอ้ยไม่ฤดูกาลครับ <coughs> สวัสดีครับผม ผมกับพุทธจะถ่ายฟรีสไตล์ครับผม กะมื้อนี้พามา สวนแตงคือเก่าครับเดี๋ยวมาเบิ่งหล่องลอยพอดี สิมาเอาประโยชน์จากสวนแตงคือ สิมาเสียหญ้าให้งัวนะครับอ่า เนี่ยครับสวนแตงที่ลงเรือสิมีตัวน้อยๆครับจังซี่ล่ะหน่วยน้อยๆแบบนี้ นะครับหน่วยน้อยๆเหี่ยวๆหน่วยน้อยๆนะครับ นี่บรรยากาศ นี่ อยู่กับเบาแท็กเตอร์คือเก่าครับ กับแม่บุตรคือเก่าครับผม นี่ครับ บรรยากาศของสวนแตงตอนนี้ก็คือมันกับเก็บไปขายหมดแล้วครับแต่ว่าก็เหลือแค่ หน่วยน้อยๆแน่ๆมัน นะครับหน่วยน้อยๆแน่ๆมันเหลืออยู่แล้วนี่เดี๋ยววันนี้ก็สิมาเสียเอาหญ้านี่ นี่มาดึงเอาหญ้าไปให้งัวนะครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งแตงก่อนก่อนอื่นก่อนไปเสียหญ้า เรื่องใดหน่วยนี่ มันเหี่ยวครับ นี่ครับ นี่ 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 <laughs> เนี่ยครับเหลือแต่น้อยน้อย นี่ นี่ปลาแตงโมก็หมดแล้วครับนี่แหละครับผลผลิตของฤดูกาลนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ปีหน้าไผสิปลูกก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับตาม อี พี แรกที่ผมลงไปนะครับในการปลูกแตงโมนะครับ ว่าคนที่เฮ็ดแล้วมันเป็นอย่างไรจังน้อยๆครับได้กำไรแน่นอนครับนะตามที่ผมพามาทายนั่นแหละได้กำไรแน่นอนอันนี้ก็น้อยๆกินก็ได้เด้อครับ นี่หน่วยนี่แน่นๆเลยนี่ โมเหี่ยวนะครับแต่ว่ามันหน่อยมันเหลือหน่อยอยู่ มันเหลือหน่วยน้อยๆที่ไว้เป็นอ่า เป็นไว้ให้เบิ่งต่างหนานะครับ <laughs> เดี๋ยวย่างไปเล่นทางทางผุนเบิ่งครับว่า แนมแนมไปใกล้ๆคือจังเห็นเครือมันหลายๆนะครับนะครับก่อนสิย่างไปทางอื่นก็เดี๋ยวแวะเบิ่งบ่อน้ำนี่แหละครับที่ว่าท้ายไปข้างก่อน ในการต้นนี้แต้งรดน้ำเพิ่นก็ออกได้ออกกำลังกายดำได้แบบนี้บ่ต้องจำเป็นต้องไป ลากสายยงสายยางนะคันแบบนี้ได้ออกกำลังกายทุกเช้าเลยสุขภาพก็ดีนำคันคันเฮ็ดเกษตรแบบนี้ เกษตรแบบว่าได้ออกแฮออกเหงื่อออกแห้งไหมเออนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ออกกำลังกายแต่คนอยู่ซื่อนี่ส่วนมาก บ่ดีนะครับเด้อบอกกันไว้นะไผเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ แน่ก็จะดีสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่เนี่ยครับเหลือน้อยๆแน่ๆเนี่ยนี่ เห็นนี่แม่แล้วว่ากันคนมักกินก็มักอยู่เพิ่นเอาไปต้มบ่แม่ ไปต้มแจ่วนะ โอ้เพิ่นเอาไปต้มแจ่วกินมาซั่นว่า แปลกดีเนาะ ต้มมันสิบ่ คือบ่คือบักฝักบักแฟงนี่บ่
จองมันเขาว่ามันแสบเขา
บ่หวานแซ่บบ่ติ
ว่าไอ้ไทยอันนั้นกูเห็นว่าที่พระตุ่มเจียวมันอย่างนี้โตได้หน่อยๆก็ก้องอะไรมัน
โอ้ นี่ครับเอาไปต้มแจ่วเพิ่นว่า
ใช่ไหมเพิ่นมัด
เออต้มกินทั้งเปลือกเลยติ
บ่เอาขึ้นนั่ง
โอ้กินในกินในไปทางในมันแม่นบ่
โอ้แม่นนะคะเข้ามาพงเขา
อืมนี่แหละครับ มันเสียหยาแล้ววะ
เสียให้หลานหน่อย
เดี๋ยวให้ร้านหน่อยพุ่นเนาะอืมเอานี่ครับบรรยากาศคง
เนี่ย อืม
จบฤดูกาลครับนี่ครับเบิ่งที่ล่ะ ตรงนี้เคยเป็นในข้าวโพด นะครับก็เรียบร้อยหมดแล้วเด้อ นะครับ จะกำไรหน่อยกำไรหลายบ่ฮู้เจ้าของสวนไปไสบุนี่ไม่ได้ถามซ้ำ ก็กันไผเบิ่งคลิปแรกก็สิเห็นล่ะว่าข้าวโพดเราก็ได้กำไรตั้งแต่ปลูกแล้วล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าได้ทุนคืนได้หยังหมดแล้วแต่ว่าที่มันเหลือหลายๆนั่นเหลือหลายๆกับแตงโมมันได้ขายได้นั่นที่เพิ่นเว้านั่น คลิป อี พี ข้าวโพดนั่น เรียบร้อยไปได้ดีครับบ่ได้ปลูกหลายซ้ำครับบ่ฮอดไร่ซ้ำนะ นี่เบิ่งบรรยากาศติล่ะ เป็นตาเฮ็ดบ่ล่ะไผอยู่ว่างๆก็เฮ็ดเด้อเงินทุนบ่หลายดอกครับบ่กี่พันบาทดอกเพิ่นว่า นะขอแต่ความขยันสำหรับพี่น้องเอ้ยนะครับขันขยันสักอย่างนะครับกับตั้งใจอิหยังก็สร้างตั้งใจมันก็ต้องได้ล่ะนี่ นี่เราสิ มาเบิ่งซื่อๆดอกมาถ่ายให้เบิ่งว่าหลังที่ หลังที่เขาปลูกเรียบร้อยมันก็เหลือสภาพให้เห็นจังซี่ล่ะครับพอดีผมก็แวะผ่านหน้าผมพอดีผมสิ พอดีแม่เรามาเสียหญ้านำก็เลยว่าเดี๋ยวแล้วเนี่ยก็สิไปเบิ่ง หน้าเบิ่งเขาจะเอาฝุ่นมาลงสิลงหม่องใดแน่ปีนี้ นะครับนี่นะครับบรรยากาศ ก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ลงพื้นที่หลายดอกครับเพิ่นก็เฮ็ดเฉพาะ อ่าบ่บ่หลายนะครับบ่ถึงไร่ซ้ำโดยซ้ำไปนะครับแต่ว่ากำไรเกินคาดนะครับนะผมจะบอกไว้ก่อนเพราะว่าแต่ปีนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่ค่อยงามเพิ่นก็สิได้อยู่ละคิดเอาไว้กันว่าเท่าไหร่ผมก็ว่า เกินครึ่งแสนน่ะนะหน่อหลายหมื่นบาทล่ะประมาณนั้นนะครับอ่า ครับหน่วยที่เหลือหน่วยส่วนกำปั้นนะครับ ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าเอาไปต้มแจ่วนะต้มแนวใดน้อนี่เนาะต้มลวกฟักให้บ่ นี่แหละครับสภาพหมดแล้วล่ะครับฤดูกาลต่อไปกับแถวบ้านผมก็สิเริ่มไถนานี่แหละครับเพิ่นว่าพืชหลังนานะครับนะ อ้าวนี่พ่อเพิ่นเจ้าของแล้ว เพิ่นว่าเท่าไหร่ก็กำไร หมื่นหมื่นน้อยๆเนาะนะหมื่นกว่าบาทนะครับเพิ่นว่ามันก็แตกหน่อยๆคือสภาพที่ เห็นแล้วครับเนาะว่า มันก็บ่ได้ใหญ่คือ
มันอากาศมันบ่ให้
เอออากาศบ่ให้เพิ่นว่าก็นะบ่เป็นหยังครับอย่างน้อยๆมันก็ได้อยู่ดีกว่าอยู่ซื่อแหละ
แต่มันต้องเฮ็ดร่องน้ำนำ
อ๋อเดี๋ยวปีหน้าต้องมาเบิ่งต้องมาเบิ่งงานเพิ่นว่า
เฮ็ดร่องน้ำ
การมีร่องน้ำนี่ ผลผลิตสิดีกว่าการมีบ่อมีปอกแบบนี้บ่นะครับ เนาะ
ปอกก็มีคือเก่า
บ่มีมีมีปอกคือเก่าบ่แต่ว่าจะจะเพิ่มออกมาคือร่องน้ำมันบ่
ปอกนี้ใส่ว่าตักหดเวลาเราปลูกเวลาปลูก
โอ้นี่นี่ครับปีหน้าน่าสนใจครับเดี๋ยวจะมาเกาะติดให้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า แตกต่างความแตกต่างระหว่างมีร่องกับบ่มีร่อง
มีร่องน้ำมันก็สิชื้นอยู่ตลอดเพราะว่ามันมีน้ำซับมันอยู่เด้
อ่า อ๋อ
เราสูบน้ำใส่ร่องมันเลย
ครับ
เวลาเราหดก็ต้องใส่ขันตักหดเอา
อืม
ใส่ขันดามยาวๆ
ครับ นี่แหละครับจบฤดูกาลนะครับมาสรุปให้ฟังว่านี่ก็คือผลกำไรที่ได้กับพ่อได้อยู่นะแม่นแม่นว่าบ่ได้เด้ได้แล้วก็
ปีนี้ได้น้อยดอก
อ่าได้น้อยเนาะ
ปีนี้ ขายปีละสองสามหมื่นสี่หมื่นพุ่น้
โอ ปีละ สองสาม หมื่นพุ่นละแต่ว่าปีนี้ก็ได้หมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโอเคแหละครับเนาะดีกว่า
เพราะว่าเฮ็ดแบบขี้ข้านๆปีนี้
บ่ <laughs> แถวกันคานแล้ววะ
ของเฒ่าแน่เด้กอมัน
อืม
ร่างกายมันก็ดูไหว
ครับผม ตามสภาพเนาะปีนี้ ครับ
ก็เฮ็ดก็ลองน้ำที่บ่มีใหญ่ปานใด
โอ้เฮ็ดลงน้ำบ่เมื่อยปานนี้เห็นบ่
บ่ เพราะว่าเราบ่ได้ย่างเราก็ย่างย่างแค่ในร่องน้ำมันแล้วก็ตักขึ้นตักขึ้นใส่ถุงมันน่ะ
อืม ครับพี่นาปลูกบ่นี่
เบิ่งอาการมันก่อนเนาะ
อ๋อเบิ่งอาการก่อน <laughs> โอ้พี่นายังอีกยาวไกลเดี๋ยวเบิ่งก่อนแล้วว่าเดี๋ยวผมกันแล้วปลูกผมจะมาถ่ายเบิ่งนะครับว่า อ่าพี่น้องเคยเห็นแต่แตงโมน้ำหยดแตงโมหน้าแล้ง แล้วก็มาปีนี้แตงโมแบบหดแต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งแบบร่องน้ำปีหน้าถ้ามีโอกาสหาโอกาสดีก็สิได้พ้อกันอีกครับกับแตงโมร่องน้ำเพิ่นมันจะเป็นแนวไหนผมก็บ่เคยเห็นเด้ เออผมก็บ่เคยเห็นอยู่เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันครับปีหน้าเนาะ
เห็นว่าบักแตงปีนี่ตามเบิ่งนั่นแน่นั่นมันก็สิคือมันสิบ่แตกแตกพุ่มเลยนะ
อ๋อ
มันสิอยู่ไผอยู่มันเลยเห็นบ่มันเป็นแนวนี้
อ๋อ
สุปีถ้าสิแนมเห็นพื้นพวกมันนี่บ่แนมเห็นเลยเลยแนมเห็นแต่ป่าบักแตงพืชไปเลย
อืม แต่ปีนี้มันมันบ่นี่เนาะมันบ่ได้ตามเป้านะครับผมนั่นแหละครับสำหรับมองหันกับเจ้าของมันก็ให้บอกข้อมูลแล้วเนาะว่าได้กำไรเท่าไหร่นะครับนั่นแหละก็คือดีกว่าอยู่ซื่อๆแหละครับเนาะพี่น้องนะครับสำหรับพืชหลังนาเฮาก็ได้น้อยได้หลายดีกว่าอยู่ซื่อบ้านเฮาเพราะว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเฮาก็มีมีซุมื้อนะครับคันเฮาบ่หารายได้เสริม เอ่อมันได้สิมีเงินใส่เนาะเพราะว่าชีวิตเกษตรก็คือเกษตรนั่นแหละนะครับยังไงก็หมุนเวียนกันไปครับ ว่าง่ายๆว่าปลูกพืชหมุนเวียนหมุนเวียนไปขายไปหมุนเวียนไปปลูกหลายๆแบบหลายๆอย่างก็ดีคือกันครับ เนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม อย่า
ย่างละ
<laughs> เพราะว่ายังอยู่แล้วว่ามาหัวค่ำครับนี่มื้อนี้
มามาตาม
บ่ได้เฮ็ดหยังกันดอกแต่ว่า มาเล่นนี่สิดอกหาแนวเฮ็ดไป นะครับนี่ได้ซ้ำนี่ละสอบเราแล้วว่ามากับหลานเราผมก็มาคือกันแหละแต่ว่า เราเสียมาอันเดียวนะครับก็เลยบ่ได้ ซอยได้สิดึงซอยเราอยู่ดอกนะครับเดี๋ยวดึงหญ้าไปนำ มาหาข้อมูลฝากพี่ฝากน้องนำนั่นล่ะ เพราะว่าเท่าเป็นสายเป็นซีรีส์ไปเลย นะครับตั้งแต่ เรา มาเราปลูกบ่ได้มาทายดอกแต่ว่า อันนี้ อันเล่าอันนี้แล้วเฮามาทายเรา แตงโมเราไก่สิเก็บเฮามาทายบัดนี้ พอแตงโมเรา ขายเฮามาทายบัดนี้แตงโมเราเลือเลือแตงโมแล้วเฮาก็มาทายอีกให้เห็นความว่าสรุปปิดกิจการแบบใด <laughs> สินะครับปิดฤดูกาลเป็นแบบใดกันเนี่ยแหละครับแบบนี้ครับเหลือแค่นี้ก็เอาทิมไว้นี่ละนะครับ ไผมากินก็มากินโลดเพิ่นว่า บอกผมมากินนั้นหมดแนวซั่นบ่บอกกินหมดบ่หมดดอก <laughs> อ่าได้เก็บหญ้าซอยแม่จังหน่อยกันครับผม <coughs> ต้นเขามากินครับ เมื่อถอนเอาต้นเขาน้ำ มันอยู่ท้ายก็ถอนหญ้าไป กับน้ำหันคือถอนง่ายอยู่
ใช่มันร้านอยู่ที่ตายที่มาไปขาย
ครับ เอา ประมาณนี้พอแล้วแล้ววะเวลานกินแตงโมแล้ว
เช่นนี้นั่นไม่ให้มันขี้ข้านแต่อัน เคี้ยวเพียงล่ะ
อันไหนปั้นบ่
เออแล้วก็เพียงออกหมด
เออ
ต้องตัดเพียงออก ตัดแล้วก็
เอาแทรกเตอร์เปลี่ยนแผนใหม่เหรอ เก็บแตงโมไปให้งัวบัดนี้ มันกินบ่กินอยู่นะ ทำความสะอาดสวนเอาแตงโม ไปให้งัวบัดนี้เออ อืม <laughs> เอาไปเก็บต่อโอ้ยหลายเติบอยู่นี่ เนี่ยนี่เพิ่นโลสวนแล้วครับ ก็เสียวไป ให้งัวบ่ลองมือให้มันกินบ่ <laughs> นี่ครับ หมดฤดูกาลแล้วครับลือครับลือ <laughs> โอ้ฟังหมดเลยนี่
ทำหมดแล้วปัญหา
เอาขึ้นได้เลย เอ้หมดฤดูกาลครับ จากจากบ่อบ่อนี่ไปหา บ่อโน่นครับบ่อผักแล้วก็เดินทอเอา เดินทอเอาน่ะแล้วก็ลืมมาแล้วปึ๊บปึ๊บ
ใส่น้ำยศมันก็ลงทุนหลายสุด
โอ้ ขันยศลงทุนหลายกว่านี้เนาะ ตัวนี้ก็สิดีกว่าดีแล้วล่ะมันออกกำลังกายไปนำ ไปย่างหดไปเล่นไปก็ดีตัว ไม่นี่ก็สุขภาพสิได้เป็นหมื่นเก้าพุ่นแล้ว หมื่นหมื่นกว่าสบายสบายบ่ต้องบ่ต้องออกกำลังกายให้มันยาก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอตัว นี่ครับแล้วก็จะเก็บทอแล้วแล้ว
ออกปีทุกปีเลย
ฮะ
ที่ละมัดสองมัดนี่มาเสริม
โอ้
แตกเด้
แตกก็ดี แต่เสริมก็เสริมมาหลายไม่อย่างดอก
ปีนี้คือมามัดเครื่อง
อืม
มัดละหกร้อย
มัดละหกร้อย
มันดี
บ่ลงทุนแต่ปีแรกหมื่นสองหมื่นว่าติ แต่เก็บได้จักปีแล้วนี่ทอนี่
ท่อนี่เกิดได้ หลายปีอยู่เนี่ย
โอ้ได้หลายปีอยู่ตั้งแต่ปลูกมามันนี่เปลี่ยนเปลี่ยนกระเสริมเอาอันไหนมันแตกกระเสริม
ท่อนี่ก็
แม่นบ่
ท่อนี่ก็จะประมาณสามปีสี่ปี
เอาสามปีสี่ปี
มันน่าทำกิ่งไป ที่ที่เหงาว่ะ
เนี่ยครับเตรียมเก็บเตรียมลือเรียบร้อย ต่อไปก็เฮ็ดนาบัดนี้ <laughs> ต่อไปก็เข้าสู่ฤดูทำนาปกติครับ
หาคือบ่เห็นว่ะ
จักเหลียว เอาลงไปแล้ว อ่านะครับได้แล้วครับ อาหารวัว แกนหน่วยได้มันดีอาจสิอาจสิเป็นอาหารคน <laughs> นี่เป็นแกนนี่เพื่อหน่อยแต่ว่าแดงดีหวานดีปลอดที่สำคัญปลอดสารพิษนะครับ ที่ปีหน้าได้คอยว่ากันใหม่เด้อครับ เด้อเป็นสิพามาเบิ่งอีกที่ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ว่าพวกเราสิไปใส่กันนะครับ พวกเราคือผมนี่แหละสิไปใส่กัน <laughs> สิไปถ่ายหยังอีกก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ นะในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ่ายเหรียญถ่ายหยังไปครับนะนี่เพิ่น แม่เราเก็บแตงแต่สิกินได้ไปใส่ตะกร้ารถอยู่นะครับ
ขึ้นได้อะบอกแต่ตา
อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ค่ำแล้วครับตะเวนสีตกดินแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับผู้จะให้ฟรีตายครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับอ่าบ๊ายบาย